หมู่บ้านหนองแกและหนองตาไก้ ตั้งอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลหนองแก อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งมาเป็นเวลายาวนาน มีผู้นำแกนนำชุมชนที่เข้มแข็ง ชาวบ้านช่วยกันพัฒนามาหลายยุคหลายสมัย มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคม ถนนหนทาง การศึกษา สาธารณสุข หน่วยงานภาครัฐ และพี่น้องชาวบ้าน พ่อค้าประชาชน มีแหล่งการค้าที่มีผู้คนหลากหลาย ทั้งในพื้นที่และต่างถิ่น มาทำมาหากิน ประกอบธุรกิจจนเจริญรุ่งเรืองมากมาย ในส่วนของความเจริญทางด้านวัฒนธรรม ชุมชนมีวัดไตรมิตร โดยการนำของพระครูสุวิมลกิติวัฒน์เจ้าอาวาสวัดไตรมิตร เจ้าคณะตำบลโนนสะอาดเขต1ได้นำพาพี่น้องชาวบ้าน สืบสานตำนานฮีต12 คลอง 14 ตลอดมา วัดไตรมิตรจึงเป็นศูนย์รวมใจของชุมชน สร้างศรัทธาแก่ชาวพุทธ เกิดการรวมกลุ่มที่เข้มแข็ง โดยสร้างช่วยกันพัฒนาวัดให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมากมาย เช่น โบสถ์ที่มีพระพุทธไตรมิตรมิ่งมงคล และการตกแต่งที่วิจิตรงดงาม มีท้าวเวสสุวรรณ มีวิหารพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นที่สักการะบูชา มีศาลาการเปรียญเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และในบริเวณวัดยังมีกุฏิรับรองสงฆ์ หอระฆัง และอื่นๆ ซึ่งความเจริญทางวัฒนธรรมนี้ คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวหนองแกและหนองตะไก้ทุกคนค่ะ